ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ จะแชร์ประสบการณ์นะครับในสิ่งที่ ได้ดูแลบำรุงรักษาทุเรียนไปนะครับ ว่าเป็นอาการแบบไหนอย่างไร วันวานนี้นะครับเป็นวันเสาร์ส่วนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตัดหญ้าเอาซะเมื่อยเลยนะครับ ยังไม่แล้วดีนะครับ ยังไม่แล้วดี ก็ก็เอาออกได้ในระดับหนึ่ง ก็ยังเหลืออยู่ตามโคกอยู่นะครับเพื่อนสมาชิกนี่ตามโคกนี้ก็จะต้องถอนนะครับ พอถอนแล้ววันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์วันหยุด ก็จะอาศัยคาดนะครับคาดนะครับมาดึงมาดึงพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะ เสริมเข้าข้างโคนอย่างนี้นะครับ เสริมเข้าข้างโคน ในส่วนที่อยู่ใกล้ๆโคนนั้นนะครับ อยู่ใกล้ๆโคนนั้นก็จะไม่ไม่ ทำอะไรเขานะครับ ก็จะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเชื้อราในการเน่านะครับ ส่วนมากก็จะวางไว้ตามรอบๆโคนนะครับหญ้าเศษหญ้านะครับ ไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้ง นั่นคือก็จะให้มันแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จหลังจากนั้นก็ ค่อยอาศัยดินพวกที่เราหมักไว้นะครับ ก็มาใส่รอบๆ คราวนี้มาดู รอบใบของทุเรียนนะครับ ที่ผมใส่ในเรื่องของนะครับ ที่ผมใส่ในเรื่องของเนี่ยเดินยอดได้ดีมากเลย ตัวนี้ก็สองเดือนนะครับสองเดือนแตกยอดได้ดีนะครับ แตกยอดได้ดีมากเลย ครับ ประมาณนี้เมื่อวานรดน้ำไปครั้งหนึ่งนะครับ แตกยอดใบก็ถือโอเคอยู่นะครับ ใบแก่ก็ร่วงไปนะครับ แตกทุกยอดนะครับนี่แตกทุกยอดเลย ครับ แตก แตกดีทุกยอด ทุกต้นนะครับ นี่ต้นนี้ก็เริ่มผลิออกมาแล้วนะครับเพิ่มเริ่มผลิออกมาเอ่อสิ่งที่ผม ที่ผมใส่ให้เขานะครับ ในเรื่องของ เนี่ยต้นนี้ก็เริ่ม ขยับยอดแล้วครับ ขยับยอดออกมาแล้ว ทุกต้นเลยนะครับ ขยับตัวนี้ก็ขยับเช่นกัน เดินง่ายหน่อยพอเอาหญ้าออกแล้วนะครับ เริ่มขยับ นี่ครับ นี่เริ่มขยับ ครับ เริ่มเอ่อเขาเรียกว่า มีเม็ดข้าวสารเขาก็เรียกนะครับ นี่เริ่มเม็ดข้าวสาร นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่โดยโดยภาพรวม ขนาดต้นนี้นะครับ แค่เดือนเดียวนะครับนี่ ผมเอามาตั้งพอดีมีไก่มาเขี่ยก็เลยใช้ตัวนี้บังไว้นะครับหนึ่งเดือนนะครับ ไม่ค่อยโดนน้ำนะครับ ก็ยัง ขยับเหมือนกันนะครับเริ่มตาเริ่มขยับนะครับ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน ก็ขยับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกนะครับว่า ผมจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนี่เป็น กบสุวรรณนะครับ ครับเป็นกบสุวรรณ ตระกูลกบนี่ดีมากนะครับ ดีตรงไหนดีตรงที่ว่า คือยอดมันขยับตลอดนะครับ มันไม่ต้องรอรอบใบอย่างที่ผมได้แชร์ครั้งก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นใบใบเพแล้วก็ยังมาแตกตรงนี้นะครับ ก็ยังแทงตลอดนี่ นะครับเนี่ยมันก็จะแทงตลอดเลยนะครับ พอแทงตลอดพวกนี้มันก็ยังแย้มออกมาซ้ำอีกนะครับ คือยอดเขาจะเดินตลอดนะครับ กบสุวรรณเนี่ย ก็คล้ายๆกับกบชายน้ำต้นนี้นะครับ แทงยอดตลอดเขาจะไม่รอรอบใบนะครับแทงยอดได้ดีมากเลย เป็นกบชายน้ำ ร้อยแปดสิบบาทเนี่ยที่เขาเขียนไว้นะครับนี่ เขาเขียนไว้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ขยับเร็วมากนะครับ เดือนเดือนเศษๆนะครับ ตัวนี้ <coughs> เอ่อ เดี๋ยวดูอีกสักต้นหนึ่งนะครับหนึ่งเดือนต้นนี้ก็หนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับ เป็น ต้นนี้ เป็นก้านยาวนะครับ ก็ถือว่าแตกใบโอเคดีอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แตกยอดใบถือโอเคเอ่อสิ่งที่ทำ นะครับสิ่งที่ผมใส่ให้เขานะครับในเรื่องของ ทางดินนะครับของทางดินนั้นนะครับผมใส่ ผมเอา ยากำจัดเชื้อรานะครับไตโคโรมานะครับไตโคโรมาผสมฮิวมิกฟูวิกนะครับ แล้วก็สารเร่งรากนะครับ ใส่นี้แล้วก็ใส่ในเรื่องของ สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำห้าลิตรแล้วก็มาราดนี่แหละครับผมราดตัวนี้นะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งก็ถือว่า เดินดีนะครับ แล้วก็ใส่ในเรื่องของฮิวมัสของแม่เมาะนะครับผมก็ใส่ฮิวมัสแม่เมาะเพื่อปลดปล่อย แร่ธาตุนะครับก็ประมาณนั้นสี่อย่างนะครับมีสี่อย่างหนึ่ง สิบห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งช้อนโต๊ะ ยา บี เอส ก็ได้นะครับหรือไตโคโรมาก็ได้นะครับเพื่อเพื่อกำจัดเชื้อรานะครับเพื่ออดูแลในเรื่องของทางดินนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับฮิวมิกฟูวิกนะครับฮิวมิกฟูวิกก็หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ สารเร่งรากนะครับซึ่งเป็นเดี๋ยวฉลากเดี๋ยวบุมจะขึ้นให้ ให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับก็ใส่สี่อย่างประมาณนี้คนให้เข้ากันแล้วก็มาราดนะครับ เข่งนี้ผมราดอยู่ประมาณสองลิตรนะครับราดสองลิตรแล้วก็ ก็ไปราดต้นอื่นนะครับก็ไปราดต้นอื่น ก็จะมาดู ต้นอื่นๆก็มีประมาณนี้นะครับผมราดอยู่ สองสาม ครั้งนะครับรากก็ขยับทุกต้นเลยนะครับขยับทุกต้นก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับถือว่าโอเคอยู่ในเรื่องของการขยับรากนะครับไปดูต้นขอบขอบไกลๆนะครับ วานนี้ไปตัด ตัดต้นนี้ออกนะครับนี่มัน นะครับมันห้านาที ก็เห็นใบนะครับอันนี้สองเดือนนะครับสองเดือน ขยับเยอะเลย ยอดพุ่งพอสมควรนะครับ ในเรื่องของ อทุเรียน ที่ที่เราใส่สารกระตุ้นราก แต่ต้นนี้นะครับหนึ่งเดือนที่ผมเพิ่งเอามาวางนะครับเพิ่งเอามาวาง ดินแห้งนะครับ ดินแห้ง น้ำตัวนี้ไม่เข้าเดี๋ยวจะต้องต่อน้ำจากตัวนี้มาใส่ตัวนี้ใหม่ มันไม่เข้าครับ มันไม่เข้า พอไม่เข้าปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นใบเหลือง เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งครับ สาเหตุที่ใบเหลือง เพราะอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ มันจะมีอาการบ่งบอกอยู่นะครับ ผมเดินดูเมื่อเช้านี้นะครับ ตัวนี้ต้องต่อ น้ำใหม่อีกหนึ่งหัว นะครับ ก็หญ้าที่เหลือพวกนี้ก็จะดึงเข้าที่โคน ผมจะผมจะกบที่โคนอย่างนี้แหละครับกบแล้วก็เอาหญ้าอันอื่นมากบข้างบนเลย มัน คือหนึ่งรักษาความชื้นของดินด้วยนะครับ แล้วก็ทำ เวลาเราเอาเอาเอาใบไม้พวกนี้นะครับ เอาใบไม้พวกนี้มา มาใส่นะครับ มันจะได้ไม่ทึบนะครับ มันโปร่งนะครับ มันจะทำให้โปร่งอากาศเข้า แล้วก็ย่อยสลาย ได้ง่าย พอย่อยสลายได้ง่าย มันก็จะเวลาเราเอาปุ๋ย ใส่หรือว่าเป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เอามาใส่ มันก็จะทำให้เป็นเป็นอาหารไปในตัวนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยธรรมชาตินี่ก็ต้นนี้มาปลูกนะครับ ต้นแค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ แต่ต้นนี้ผมเห็นตัวนี้ผมก็เสริมรากนะครับ ผมเสริมรากเองนะครับเนี่ยผมเสริมรากเอง เดี๋ยวครบสองเดือนนะครับ สิ้นเดือนนี้แล้วผมจะแกะเพื่อนสมาชิกดู นี่คือมันน่าจะติดนะครับ เพราะมันแตกแล้วนี่ แตกแตก แตกใบใหม่ขึ้นมานะครับ ตอนแรกๆผมเอาใบเก่าออกนะครับ แล้วก็เสริมราก ต้นนี้ซื้อมาแปดสิบบาทนะครับ มาเสริมมาปลูกก่อนหนึ่งเดือน แล้วก็ พอรู้ว่านะครับ ยอดเขาเดิน แล้วเขาไม่ตาย คือรากเขาเดิน พอรากเขาเดินก็ผมก็ทำเสียบเลย นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ครบสองเดือนก่อน ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ